สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ananpha พาไปไหน พาไปกิน วันนี้นะคะมดก็เพิ่งเลิกเรียนนะคะ เดี๋ยวมดจะพาทุกคนนะคะ ไปกินขนมปังปิ้งย่างเตาถ่านนะคะ หอมๆ ซึ่งเหมาะกับหน้าฝนมากๆ เป็นเมนูของหวานนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอติดตามชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านขนมปังปิ้งพ่อณัชชานะคะ ร้านของเขานะคะจะตั้งอยู่ตรงสามแยกสมาคมเม่งหุยนั่นเองค่ะ อันดับแรกเขาก็จะนำขนมปังมาอังไฟอุ่นๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะนำขนมปังเมื่อสักครู่นะคะ ไปทาเนยเหลืองๆแบบนี้เลยทุกคนค่ะน่ากินมาก พอขนมปังได้ที่แล้วนะคะ ทางร้านเขาก็จะนำไปโรยน้ำตาลนะคะ ใครที่ไม่รับประทานน้ำตาลก็สามารถแจ้งได้ค่ะ
เนี่ยมีควันแล้วเนี่ยเห็นไหม ควันเรียกได้
เหลืองแล้ว
พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ ทางร้านเขาก็จะนำไปราดนมนะคะสำหรับใครที่อยากได้มากได้น้อยสามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะคะมันแนะนำว่าให้ราดเยอะๆนะคะ เพราะมันจะอร่อยมากนะคะ เวลาทานเนี่ยฟินเวอร์แน่นอนค่ะ
ดิ เอาไหน จิ้มอีก
อันจอครับผมหวานเจี๊ยบ
มองกล้อง อร่อยไหม อร่อยปะ กินคำมั้ยกินโชว์เลย มองกล้องเลย เอ้ยลวงลวงลวง
เจอครับผมหวานเจี๊ยบ
ขนมปังร้านเขานะคะทำสดใหม่ทุกวันนะคะทุกคนและที่สำคัญนะคะ ขนมปังชิ้นใหญ่มากรสชาติคือหวานกรอบหอมอร่อยมากนะคะ ทุกคนหอมกลิ่นเตาถ่านมาก ราคาชุดละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
ฝากขนมปังปิ้งพ่อณัชชาด้วยนะคะหนึ่งชุดมีสามแผ่นราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็มีน้ำนะคะ ชาดำเฉาก๊วย เอ่อ เก๊งฮวย โอเลี้ยง ขวดละสิบบาทค่ะ
สำหรับวันนี้มดก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคนที่สนใจนะคะมดจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
กิ้ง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 
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ให้ณชาด้วยนะคะ
ให้กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
มองกล้องแล้วบ๊ายบายด้วยมองกล้องบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย